โอเค
อ๋อก็เดือดนะครับ แกงอะไรนะ แกงเห็ด แน่นะเว้ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไปกินเมื่อวานคนเพียบเลย
ใช่ร้าน หนูไม่ใช่ร้านแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ที่ร้าน <laughs> อ๋อเออใช่ว่ะ
หนูไม่ใช่ร้านแล้วหนึ่ง หนูจะหวังอะไรจากพี่ตูนก่อนตอนเนี้ย
ให้แล้วให้แม่ค้าคิดตังค์แม่ค้าเขาคิดไม่ออก <laughs> ลูกสาวก็ถามว่าเท่าไหร่ไม่รู้คิดไม่ทันคิดให้หน่อย หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ต้องลวกก่อนนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หน่อไม้สด
หน่อไม้ต้องลวกก่อน
อ๋อหน่อไม้ลวก
ใช่
หน่อไม้สดนะครับลวก
เนี่ยมันเป็นหน่อไม้อันเนี้ย
อืมหน่อไม้ต้ม
หน่อไม้มีหน่อไม้ไว้ผัดไก่แล้วน่ะ เดี๋ยวค่อยมา
หน่อไม้แบบนี้โอ้ผัดได้เหรอ
ใช่แล้วมันต้องต้มก่อนไง
ไม่ใช่ไอ ไม่ใช่
ก็หน่อไม้เนี้ยแหละ ทำได้ แล้วต้องหั่นหั่น หยุดยัง หยุดไว้ยังตอนนี้
ตัดออกเดี๋ยว เอาลุย
บวบ
บวบ
จริงๆต้องบวบเหลี่ยม แต่ว่าไม่มีบวบแล้วบวบไป
พี่กำลังปลูกอยู่
จะได้กินบ้างเนาะ
จริงๆแล้วพี่ก็พากได้เลยนะ
ถ้าเป็นภาคเหรอ ถ้าเป็นภาคมันดีกว่านะ ถ่ายแล้ว
วันนี้มีเอฟเฟกต์ประกอบอ๋ออันนี้ต้มต้มเห็ดนะ ต้มเห็ดจ้า ว่า
รองเท้าอ่ะงงมากเลยทำอะไรอ่ะทำรองเท้าเหรอ
อ๋อคุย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 
เหมือนมาสอนทำรองเท้าดูกำลังมีประโยชน์แล้วกำลังมีประโยชน์แล้ว มองไม่เห็น ทำอะไรอ่ะเย็บอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยพี่ตูต้อง close up
มาคุยมา คุย ไม่ใช่มันไม่ได้คือพี่อยากจะให้มันเห็นแบบว่าเอ้ยกูแต่บางทีมันพอเราถอยออกมาปุ๊บให้มันเห็นวงกว้างใช่ไหมมันก็เลยแบบ อ๋อ
ก็ถ้าพี่ตูปะถ้าสมมติจุดประสงค์พี่ตูคือต้องการให้เขาแชร์ว่าเออเราซ่อมรองเท้าเองได้นะอย่างเงี้ย
อืม อ๋อมาคุยมาคุย
ไม่ตรงจุดประสงค์แต่ถ้าพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย
พูดคุยพูดคุยพูดคุย พูดคุย เพราะมันไม่มีใครเย็บมานั่งเย็บรองเท้าหรอกแต่เราก็เลยเอาตอนแรก
มีคนสอนถักอะมันยังสอนตั้งแต่ต้นเลยอีถักโครเชต์อะมันสอนถักตั้งแต่ต้นเลยนะ
เนอะ รอ อ่างั้นปิดไว้ก่อน ต้องตักฟองออกไหม
ไม่ต้องตักมันไม่ใช่ฟองอย่างนั้นมันเป็นฟองเดือด
ไม่เห็นครับ เห็นแล้วโอเค สวัสดีครับมาพบกับรายการมือปากเหลา
ใส่เห็ดอะไรได้บ้าง
มือแหลมครับพูดชื่อรายการตัวเองก็ผิดอีกเมื่อไหร่มันจะดัง <laughs> ชื่อรายการตัวเองยังพูดผิดอีกดูแต่
แกงเห็ดชอบเห็ดอะไรก็ใส่ลงไป ชอบเห็ดนางฟ้าก็ใส่เห็ดนางฟ้า
อืม มีอะไรบ้างนะพี่ต้องจำไว้แล้วนะ มีบวบ มีฟักทอง แล้วก็เห็ดอะไรเห็ดออเรนจี เห็ดเข็ม
อืม
แล้วก็ผักชีลาว ใบแมงลัก แล้วก็
กดอยู่ใช่ไหม
อืม พริก พริกอะไรนะพริกโดดพริกอะไรพริก
ลูกโดด พริกกะเหรี่ยง
พริก พริก
พริกลูกโดดอ่ะเขาเรียกว่าพริก
พริกพริกโดดนะครับแล้วก็น้ำปลาร้า
พริกลูกโดด ไหนลองพูดสิ
พริกโดดพริกลูกโดด
ลูกโดด
พริกลูกโดดแม่ไม่ค่อยโดด
อืมแม่โดดไม่ไหวแก
ลูกโดดเลย
อะ
อาจอยู่ เราต้องใส่เนื้อสัตว์ไหม
แล้วแต่บางคนก็ใส่แต่นี่มันแกงเห็ดไง
ไม่ใช่พูดถึงเราเนี่ย
ไม่ใส่เพราะมันเป็นแกงเห็ด เข้าใจไหมแกงเห็ดก็คือแกงเห็ด
คลิปนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณยี่สิบ
พี่ตุ๊กรอเอาดีอย่าไปเยอะแค่
ยี่สิบนาที ไม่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 
ตัดเฉพาะใส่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 ก็พอ
อืม ต้องเราเดินเราพากเองน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าพริกไทย อืม อืมอืมสามเลยเหรอ แล้วก็บอกไปเป็นคนจีน
อ่ะบอกไปก่อน
เต็มที่พี่ตักแค่กระบวยเดียวเองนะ แสดงว่านี่รสจืดแน่เลย
ยังไม่ได้ทำรสเลย นี่ยังไม่ลงรสเลยเนี่ย
ที่หม่อมแม่เขาทำเขาใช้ใช้แค่กระบวยเดียวเต็มที่ก็สองกระบวยแบบอย่างตึงเลยนะ
แม่แม่ไหนอะแม่ใครอะ
จริง แม่ เขาให้เราเรียกอยู่หรือเปล่าไม่รู้ พูดแล้ว
เก็บมาเลี้ยงเหรอ
เก็บมาเรียก ไม่ได้เก็บจากโรงพยาบาลไม่ได้เก็บจากถังขยะด้วย ไม่อีก โอเค
ยังไม่ใส่ตอนนี้ พักไว้ก่อนได้
พี่ งานพี่จะใส่เอฟเฟกต์ไว้
พี่ตูชิม ใส่อะไรอีกอ่ะใส่นี่ไหมนะ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ชิมก็ไม่ได้
หมีหมีจะ
อ่ะ
หมีจะสั่งนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันละลายนะระวัง
ไม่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  ปานบัวบางบัว อื
อร่อย
มอารมณ์เหมือนอ่อม
กินยัง เดี๋ยว
ไม่ดูแล้ว
กี่โมงแล้วน่ะชิมไม่ได้ด้วย
โอ้โอ้เฮ้ย
ฉันเป็นใคร
ดีดีดี
ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นใคร
ดี
เธอไม่เชื่อฉัน
โอเค
เดี๋ยวฉันจะใส่เกลือมหาสมุทรไปนิดนึงเพื่อให้มันกลมกล่อม ดีแล้วยัง
ก็ ดี
จืดไปไหม
จืดแต่ก็ดี
จืดไปใช่ไหม
กินได้อยู่หมายถึงว่าไม่ต้องเผ็ดไม่ได้เผ็ด
จืดไปหน่อยใช่ไหม นี่เดี๋ยวมีพริกลูกโดดเผื่อไว้กินตอนท้าย
อ่ะ อ่ะอัดอยู่
แต่ไปนี้
อ้าว
อืม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เรามาถึงปลายคลิปแล้วเนาะ อ่า พอดีเมื่อเช้าฝนมันตกนะครับพอดีเมื่อเช้ามันเอ่อไปทำงานฝนมันตก ผมก็เลยแวะบ้านป้ามี่ พอดีเขาทำกับข้าวพอดีแกงเห็ด โอเคก็เลยแวะแวะเข้าถ่ายเลย เรียวๆเลยครับ อ่ะ <laughs> ตลกดีครับอ่าแล้วก็ ท้ายคลิปเนี้ยผมมีเรื่องหลอนๆมาเล่ามาเล่าให้ฟังเนาะ ตอนจะเช้าเนี่ย ผมได้ยินเหมือนมี คนเรียกผมนะรอบนึงเสียงผู้ชายเนาะ อ่า ผมก็ลุกตื่นขึ้นไปเปิดประตู ไม่เจอใครผมก็กลับเข้ามานอน แล้วก็เรียกอีกเสียงผู้ชายเหมือนเดิมเหมือนคุ้นๆน่ะนะ เปิดประตูออกไปอะนะ มันก็ ไม่เจอใครอีกเหมือนเดิมพอรอบที่สามอ่ะผมได้ยินเสียงผู้หญิงไง เรียกคุ้นๆเหมือนกันผมก็เปิดประตูออกมาดูเนาะ ก็ยังไม่มีใครอีกวะเอ๊ะใครมาเรียกเราวะเสียงมันคุ้นเหลือเกินอย่างหลอนเนี่ย ไอ้เราก็เลย มันเป็นเหตุที่เราต้องแวะบ้านป้ามี่ใช่ไหม อ่า <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะ ว่าเออไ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 อเสียงที่มันผมได้ยินอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปเนาะ ผมก็เลย นอนไม่หลับไงก็เลยตื่นเช้า อาบน้ำอาบท่าก็เลยออกมาฝนตกอีก เลยมาเล่า ให้เขาฟัง อย่างขำอะครับ <laughs> ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ช่อง ตุ๊ตุ๊นะครับตุ๊ตุ๊สี่เก้าครับในรายการ ปากเหลามือแหลมด้วยนะครับ ก็จะขอจบด้วยคลิปท้ายคลิปนี้นะครับแกงเห็ดนะครับครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อะ